กำหนดการนะเจ้าก็จะมีดังต่อไปนี้ นั่นก็คือ เดี๋ยวนะเจ้าก็จะเรียนเชิญ จากนั้นก็จะเริ่มพิธีนะเจ้าอาราธนาศีล แล้วก็จะติดตามด้วยการบรรยาย ซึ่งเขาจะดำเนินการนะเจ้าไปจนถึงเวลาประมาณ 11 โมงครึ่ง จากนั้นจะเป็นการถวายภัตตาหารเพล ท่านตรงเวลานะเจ้าก็จะขอความร่วมมือทุกท่านว่าถ้ากินข้าวแล้วนะเจ้า 11 โมงครึ่งไปจนสิ้นสุดนะเจ้าในช่วง 2 โมงครึ่งอันนี้ก็เลยนำเรียนทุกท่านได้รับทราบนะเจ้าส่วนรุ่นสุดท้าย นะเจ้ารุ่นสุดท้ายสำหรับโครงการนี้มาที่วัดพระนอนเป็นรุ่นที่ 6 และรุ่นสุดท้ายจะไปที่วัดศรีจุมก็คือรุ่นที่ 7นะเจ้าก็จะเป็นหัวหน้าฝ่ายการเงินนะเจ้าเนาะอยู่ตรงปุ้นนะเจ้าเป็นหญิงท่านคนหนึ่งน้องเอ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นลูกจ้างประจำพนักงานเทศบาลนะเจ้า
มะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ ว่าพร้อมกันครับ ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัส
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ให้กับพนักงานข้าราชการ เจ้าหน้าที่ของเทศบาลเมืองแพร่ วันนี้ในนามเจ้าอาวาสวัดพระนอนต้องขออภัย และหาอะไรส่งก็ได้รับจดจะได้รับโทรศัพท์จากทางวัด นะฮะใครปวดขานั่งอย่างพระนานไม่ได้ นะฮะถ้าใครนั่งไม่ได้ก็มีเก้าอี้สีขาวให้ สถานดูนะวัดพระนอนนี่เก้าอี้สีขาวหมดนะด้านหน้า เวลาถ่ายมาไม่มีรูปนะเชิงพุทธ ในพระพุทธศาสนาแล้วก็ได้รับความอนุมัติจากเทศบาลหลายเรื่อง ที่อยู่เห็นข้างๆเป็นอารามอยู่ด้านหลังเนี่ยเป็นคำสั่งมาหรือจะมาด้วยใจไม่ด้วยใจแต่ท่านก็มา เมื่อท่านได้มาแสดงว่าเทศบาลจัดกิจกรรมอย่างนี้นี่แสดงว่าท่านก็ต้องเข้าใจแล้วว่า ให้ความสำคัญสังเกตว่าวันนี้คณะสงฆ์ในเทศบาลเมืองแพร่ที่ท่านไปทุกวัดนะอาตมา
อันนี้ใช่ธรรมดานะวันนี้โทรศัพท์มานี่ทางอำเภอรอง ทางอำเภอรอง